สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายน 2567 นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากมากเลยค่ะค่ะเราเริ่มต้นที่พลังงานดวงคนมีคู่ชาวราศีพิจิกนะฝั่งคนพิจิกนะคะ พลังงานชาวพิจิกนะโอ้โห ขึ้นมาก็ Tower เลยนะ เพิ่งขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันมา หนึ่งไม้การเอาชนะค้าคานกันการไม่ยอมพิจิก คุณเป็นคนเด็ดขาดมากเลยอัศวิน โทษทีค่ะ Queen of Wands นะคะเป็นภาพผู้หญิง ขี่หลังม้าเนาะม้าสีดำด้วยชุดก็สีดำ คือพลังงานดูเข้มขังอ่ะ <laughs> ดูเข้มแข็งขึงขังจริงจังจริงใจนะเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ทำอะไรแบบ จริงจังอ่ะ รู้สึกยังไงคิดยังไง ก็ค่อนข้างจะไม่เก็บอาการซะด้วยนะ ก็จะแสดงความต้องการหรือแสดง power ตัวเอง โดดเด่นของตัวเองเป็นยังไงคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะพูดออกไปเลยอ่ะคุณจะรับฉันได้ไหมหรือคุณรับ ความเป็นตัวตนของผมแบบนี้ได้ไหมเนี่ยจะเกิดขึ้นจากชาวพิจิกเหมือนกันนะคะแล้วยังไงอีก ไพ่8เหรียญ The Hermit 4ดาบนะคะคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้น่าจะ เริ่มห่างๆกันนะ เหมือนไปทุ่มเทกับงานนะ8เหรียญ เบรกความสัมพันธ์ชั่วคราวอยู่อ่ะ คุณไปใส่ใจกับงานเบรกความสัมพันธ์ไว้ อาจจะบล็อกกันไม่คุยกันมันอยู่ประมาณนี้เลยนะทีนี้เรามาดูคนนั้นบ้าง เขาเป็นยังไง พลังงานของคนคนนั้นเป็นไพ่2เหรียญเขาเริ่มที่จะ อยากที่จะคอนแทคติดต่อกลับมานะหมายเลข2ทุกใบมันคือข้อความนะคะ เขาหวั่นไหวเนี่ย เขาวุ่นวายใจห้าไม้ โอ้โหไม่ได้ละเขาจะต้องเป็นฝ่ายปฏิบัติการ นะเขาต้องเอาชนะใจคุณให้ได้ เขาอยู่ไม่นิ่งหรอกค่ะ คุณนิ่ง <laughs> แต่เขาไม่นิ่งนะคะเนี่ยเขายื่นถ้วยขอคืนดีกับคุณแล้วขอโทษเนี่ย โปรดให้อภัยผมโปรดให้อภัยฉันนะมันอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดบางคำที่เขาพูดโดยไม่ตั้งใจหรือไม่ได้เจตนาแต่มันไปสะกิดแผลใจคุณก็ได้มันเลยทำให้เนี่ย นะคะ ทำให้เหมือนถูกเทนะเขาก็ทนไม่ได้แหละแบบนี้นะคะ ที่คุณไม่สนใจเขาอะ เขาทนไม่ได้เขารักคุณเขาไม่ยอมเสียคุณ นะคะเขาไม่ยอมเสียคุณไปหรอกเนี่ยไพ่จะขึ้นประมาณนี้แล้วเขาจะทำยังไงอีก ขอพลังงานไพ่อีก6ใบเลยนะ คนคนนี้จะทำยังไง Strength The Fool สี่ดาบสี่ดาบเหมือนกันเลยฮะ เขาจะทำยังไงเหรอไพ่ Strength เขาก็ต้องพยายามทุกวิถีทาง นะคะที่จะให้คุณมาเริ่มต้นกับเขาอีกครั้ง เขาก็จะยอมรับผิดนะเนี่ย นั่งฟุบรู้สึกเสียใจรู้สึกผิด สำนึกผิดก็ว่าได้นะคะแล้วยังไงอีก สามไม้ถ้าเขาอยู่ไกลแค่ไหน The Hermit เขาก็จะเป็นฝ่ายที่ต้องคอนแทคคุณก่อนและติดต่อกลับมาเดินทางมาหาคุณ นะคะเร็วๆนี้ต้องได้เจอกัน ต้องได้คุยกันต้องได้ปรับความเข้าใจกันค่ะนี่คือสิ่งที่เขาจะทำ ไม่ใช่แค่ข้อความคำพูด ผ่านวิดีโอคอลนะมันจะต้องเจอตัวกันเลยอ่ะประมาณนี้ที่เขาจะทำให้คุณเห็นถึง ความจริงจังจริงใจของเขา นะ แล้วพิจิกเห็นเป็นเช่นไรนะฮะ Hangman สี่เหรียญที่จริงแล้วอาจารย์มองว่าชาวพิจิกคำว่า Hangman คุณก็ไม่ได้เปลี่ยนใจไปจากเขาหรอก สี่เหรียญถ้าเขาจะเหมือนกับขอโอกาสมาเติมเต็มความรักอีกครั้ง มาดูแลมาใส่ใจมาแบบ ใกล้ชิดคุณอีกครั้งอ่ะคุณก็ยังให้โอกาสเขาให้อภัยค่ะไพ่พระสังฆราชThe Fool ก็ไม่ติดใจแล้วนี่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคเลย The Sun ค่ะ สรุปแล้วก็ลงเอยกันได้นะคะอดทนหน่อย ถ้าเจอปัญหาอะไรระหว่างเส้นทางชีวิตให้อดทนนะคะพวกคุณยังมีพลังงานของความเป็นคู่กันอยู่ยังไม่ได้ขาดเนาะ โอเคขอสรุปด้วยไพ่ ฮารุออราโคนะคะ โทษนะคะอาจารย์ดูไม่ได้ขยับกล้อง นะ ความรัก ยืนยาวอยู่กันแก่เฒ่า ไพ่สวยมากเลย คุณอยากได้อะไรเขาจะพาคุณไปซื้อเลยตามใจคุณทุกอย่างเลยค่ะ ซื้อบ้านด้วยกันมีเรือนหอด้วยกัน มีความมั่นคง มีปัญหาอะไรพร้อมที่จะคุยกันเคลียร์กัน จะไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายต้องเข้าใจผิด ไม่ปล่อยหลงทางก็คือเข้าใจผิดนะคะเพราะฉะนั้นพวกคุณจะพูดคุยกันเลย โอ้โห สุดยอดอะเห็นไหมพวกคุณเป็นคู่กันจริงๆ คู่พรหมลิขิตเนาะ คู่ที่มีความสุขได้นะคะเนี่ยแต่งงานอยู่กันจนแก่เฒ่านั่นแหละนะขอข้อความผ่านไพ่ Key of the Love เป็นครอบครัว ว้าวตรงกันมากเลยอ่ะ เห็นไหมเขาเลือกคุณแล้ว นี่เห็นไหม เขาคือรูปเต่าเนี่ยก็คือการที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอายุยืนใช่ไหมสัญลักษณ์ของอายุยืนนะ อยู่กันแบบยืนยาวนั่นแหละความหมายนะคะเขาจะบอกคุณว่า เขาไม่ไปไหนหรอกเขาเหมือนเต่าน่ารักตัวนี้แหละ เติบโตไปด้วยกันเจริญเติบโตความสัมพันธ์ต้องพัฒนา ต้องเติบโตนะคะ จะไม่มีการนอกใจไม่มีคบซ้อนอย่างแน่นอนนะจะรักคุณตลอดไปชีวิตนี้เป็นของคุณ นะคะนี่ก็คือข้อความจากเขานะ ดวงคนโสดชาวพิจิกค่ะ ไพ่ขึ้น4ดาบนะคะ1ดาบ เหมือนคุณชิวๆอ่ะคุณมีความสุขอยู่กับตัวเอง อยู่กับความสำเร็จด้วย1ดาบนี้คือความสำเร็จนะคะความสำเร็จที่ เกิดขึ้นจาก ตัวคุณความสามารถของคุณ การแสดง power ของตัวเองอะ สำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณก็มีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะคนโสด คุณมีพลังงานของความ active ความใฝ่ฝันที่จะ ยังก้าวไปข้างหน้าเหมือนม้าที่มันยกขาหน้าขึ้นมามันคือตัวคุณยังมีเป้าหมายพระอาทิตย์ที่สาดแสงลงมานั่นแหละคือแสงที่ทำให้คุณเห็นว่าโอกาสนะมันเข้ามา เสมอสำหรับตัวคุณมันไม่เคยตันหรอกคุณจะเดินข้างหน้าไปข้างหน้าตลอด มีแต่สิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่ เป้าหมายที่ชัดเจนมาก8เหรียญเงินและผลประโยชน์ความสำเร็จของคุณเองค่ะคุณมีความสุขกับตัวคุณเองมากเลยอ่ะคนโสด การเงินก็มั่งคั่งเนอะ การงานการเงิน มีความสุขมากๆอ่ะแล้วมีใครเข้ามาไหมปักนี้นะขอดูความรักนี่พลังงานของคุณนะมันดีมากโอ้โหสองถ้วยขึ้นมา แสดงว่าจะต้องมีคนเข้าหาคุณแน่เลยเพราะความน่ารักความสวย ความหล่อของคุณเนาะถ้าคุณเป็นเพศชาย มีคนเข้ามาละ นะอาจจะเป็นคนละจังหวัดและคนละประเทศมีโอกาสที่จะไป นั่งเรือเที่ยวด้วยกันก็ได้นะเจอกันแล้วนัดเจอกันเนี่ยถ้าเจอกันทางออนไลน์อย่างเงี้ยนะหมายเลข2ถ้วยอ่ะ คุยกันทางออนไลน์ก็จะมีการนัดเจอกัน มีการไปเที่ยวด้วยกันนะคะและยังไงอีก เขาคนนี้เป็นคนที่ หนึ่งนะเป็นคนที่ไม่มีพันธะแล้วแน่นอนถ้าเคยมีครอบครัวเคยเลิกลาไปแล้วหย่าร้างไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแน่นอนว่าคนที่เข้ามาโสดค่ะไพ่แบบนี้นะไม่มีพันธะแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลในเรื่องราวอดีตไม่มีนะคือมันจบไปแล้วจริงๆไม่ต้องมารอว่าให้เขาเคลียร์นะเพราะเขาเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว นะคะโอเคแล้วพวกคุณจะมีความสุขและสานสัมพันธ์กันได้ โอเคไหม Devil ค่ะมีพลังงานความต้องการซึ่งกันและกัน มีพลังงานแบบนี้มันคือ เหมือนคนรักกันเนาะ มันมีพลังงานของ การ spark ความรู้สึกกันแหละอาจารย์มองนะ Page of Wands มีข้อความดีๆมีความรู้สึกดีๆอยากใกล้ชิดอยากที่จะเข้าไปดูแล เข้าไปมอบหัวใจเข้าไปให้ความสุขให้ไออุ่นความรักนั่นแหละ เป็นการอุ่นความรักกันนั่นแหละพูดไปแล้วเหมือน18บวกหรือเปล่านี่ <laughs> Star นะมีความสุขคุณจะได้รับพลังของความสุขค่ะ Lover Star ไม่ว่าคนนั้นอาจจะเป็นชาวมังกรชาวเมถุนชาว ราศีกุมเข้ามาก็ได้นะ แต่คุณจะมีความสุขกับคนที่เข้ามาตอนนี้มากๆเพราะมันตรงใจมันถูกใจไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะคนมีฐานะมีชื่อเสียงอาจารย์มองพร้อมบริบูรณ์เลยค่ะ นะคะโอเคขอพลังงานไพ่ อีกสัก3ใบสรุปให้หน่อย คนโสด คุณมีความสุขกับคนนี้จริงๆการเริ่มสัมพันธ์ใหม่การเจอครั้งนี้ปักนี้เป็นยังไง เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณสนใจ คนคนนี้เขาเข้ามาสนใจเขาอยากให้คุณสนใจเขามากมายเลยแหละ แล้วเขาเข้ามาปุ๊บเขาบอกว่าไม่มีทางที่ปล่อยคุณไปด้วยคุณต้องเขาจะพิชิตใจคุณน่ะ นะ จะไม่ให้คุณหลุดมือเขาเลย <laughs> เห็นไหมล่ะ โอ้โห หมกมุ่นกับความรักความสำเร็จคุณคือเป้าหมายของเขาค่ะ โอ้โห โอเคมากๆเลยค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ